บริษัท 24 ชั่วโมงคอฟฟี่ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เป็นผู้ผลิตผงกาแฟและเครื่องชงอัตโนมัติ โดยการนำตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติมาเข้าสู่กระบวนการพัฒนา และด้วยการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ด้วยการสร้างโมเดลธุรกิจ และได้วางระบบการขยายในรูปแบบ Master Franchise ธุรกิจนี้ไม่ต้องจ้างคนในการทำงาน ถึงแม้ว่าในขณะที่นอนหลับก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเจ้าของแฟรนไชส์ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีพัก สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด เรามีบริการที่ครบวงจร ดำเนินธุรกิจมากว่า 4 ปี เรามีแฟรนไชส์มากมายที่กระจายไปทั่วประเทศ ด้วยความเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับ และเข้าถึงผู้บริโภคอย่างหลากหลาย ไม่เพียงแค่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเท่านั้น แต่เรายังมีบริการหลังการขายที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นด้าน Sales Support Department ด้าน Transport Department และด้าน Service Repair Department นอกจากนี้บริษัทเรายังใส่ใจในการยกระดับคุณภาพของการขายสินค้าและบริการมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการจัดอบรมสัมมนาพนักงานในทุกๆเดือน เพราะเรานั้นมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาบริการในทุกๆด้าน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า
ธุรกิจของ 24 แตกต่างจากธุรกิจอื่นเนี่ยเพราะว่าเราถูกเขียนโมเดลขึ้นมาไม่เหมือนกับธุรกิจอื่น ผมตั้งใจอยากจะเขียนธุรกิจแฟรนไชส์ให้เป็นธุรกิจที่ให้ทุกคนมีส่วนและมีความเป็นเจ้าของร่วม แล้วก็สามารถพัฒนาไปร่วมกันกับเรา จึงทำให้เราเติบโตและก็มีความเชื่อมั่นสูง จุดแข็งของธุรกิจเนี่ยวันนี้เราแบ่งปันและทุกคนมีส่วนร่วมนะครับนี่คือจุดแข็งที่ชัดเจนของ 24 เลย เด่นๆเลยนะครับผมให้ทุกคนเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกัน และก็ที่สำคัญที่สุดคือเราทำกาแฟอย่างดีทำให้เรามีความแตกต่างจากจุดอื่นมากมาย และก็ทำให้คนอื่นที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยก็ได้รับสิ่งดีๆไปพร้อมๆกัน นี่คือจุดที่ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จร่วมกันครับ
บริษัท 24 ชั่วโมงคอฟฟี่ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้จับมือร่วมกับบริษัทแฟนซีเวิลด์จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของกลุ่มผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสินค้าทางด้านอาหารเสริม และเครื่องดื่มเกลือแร่ ที่ทุกคนรู้จักกันในนามภายใต้แบรนด์ Royal D ที่มีการผลิตและมีประสบการณ์มามากกว่า 40 ปี และยังได้รับมาตรฐานสากลระดับโลก HACCP GMP ISO USFDA และ ฮาลาล ซึ่งทั้งสองบริษัทได้ร่วมกันคิดค้นสูตรกาแฟที่มีคุณภาพ โดยผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ในรูปแบบของระบบ Freeze Dry จึงเป็นที่มาของความอร่อย ราคาย่อมเยา เข้าถึงง่าย และได้คุณภาพ
ผมต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท แฟรนซิเวอร์นะครับโดยท่านประธานพงศธรนะครับท่านเป็นบุคคลที่สุดยอดมาก แล้วก็ได้จับมือร่วมผมและได้มองเห็นถึงวิสัยทัศน์ของ 24 และได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากบอกก่อนว่าโรงงานเราเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานมาก และเป็นโรงงานที่ผลิตได้อย่างมีคุณภาพนะครับแล้วท่านเองก็เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะครับการผลิตของกาแฟของเราก็ผลิตขั้นตอนที่สูงสุดก็คือในขั้นตอนของ Freeze Dry นะครับเรามีโรงงานผลิตเองเรามีทุกอย่างพร้อมนะครับดังนั้นสิ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าความสำเร็จหรือการเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันขาดการสนับสนุน นะครับท่านสนับสนุน 24 เป็นอย่างมาก แล้วก็ให้ความสำคัญถึงธุรกิจกาแฟ เพราะเนื่องจากว่าเราได้มองเห็นอนาคตร่วมกันว่าวันหนึ่งตู้กาแฟนะครับธุรกิจกาแฟจะต้องเติบโตไปทั่วประเทศ และจะต้องขยายไปอีกหลาย ๆ ประเทศ ผมเชื่อแน่ว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีในวันนี้ เราก็จะได้พบโอกาสดีๆ ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ต้องขอขอบคุณโรงงานจริง ๆ นะครับเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนผมสำเร็จมาในวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ partner ที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้การสนับสนุนอย่างยิ่งใหญ่จริงๆเราต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เรามีสต็อกเรามีการผลิตอย่างมากมายนะครับนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัท และผมเชื่อว่าเราจะจับมือร่วมกันนะครับแล้วก็เติบโตไปอีกมากมายนะครับแล้วก็เราจะผลิตภายใต้สินค้าที่มีคุณภาพ ทุกคนก็จะได้ดื่มของดีราคาไม่แพงนะครับภายใต้แบรนด์ 24 ชั่วโมงคอฟฟี่